หิมะตก หิมะตกตลอดเลย เออ ถ้าเป็นบันไดอย่างเงี้ย
อืมพอ
นี่นะคะ กำลังจะไปดูเพนกวิน เฮ้ย น่าจะมีอย่างนี้ทั้งทางเลยเนาะ
อืม
ไอการลื่นเนี่ย กูไม่เป็นไรเลยอ่ะ อันเนี้ย นี่นี่อันนี้ลื่นมึง
อืม
โอ้ยดูดิ หิมะตกแบบโคตรเลย เป็นแต่เราต้องไปกี่โมงเพนกวิน
สองโมงครึ่ง
เฮ้ยกระต่ายหิมะ ตรงไปทางตรงอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่แล้วเขาจะเลี้ยวไปนู่นเขาพาไปเพนกวินก่อน
แล้วใครอยากไปไหนก็ไปใช่ไหม
ใช่
เรากำลังจะไปดูเพนกวินก่อน อันดับแรก เราใส่ต้องเอาหมวกมาใส่แล้วไม่ไหววะ ขนมขนม เริ่มลื่นเว้ย คนญี่ปุ่นนี่เขาเวลาเดินเนี่ยเขาจะมองพื้นอย่างเดียวเลยนะ ไม่มองทาง เพราะว่ามันลื่น
ไม่ได้ใช่ไหม
ลงไปอีก ลงอีก
学都不会。
นี่ก็กระต่าย ในทางทางนี้มีทางลงวะเนี่ย
โอ้โหสุดยอด มันไม่ได้ขึ้นเหนือมา น่าจะเพนกวินอีกสายพันธุ์หนึ่ง
อืม
เอาเหรอ แสดงว่ามันลงแล้วก็ลงแล้วก็ตีขึ้นมาแล้วก็ตีกลับ
มันไม่มีทางลงวะ ไม่มีทางลง
อ๋อเขาบอกจะไปไหนก็ไปก่อนแล้วค่อยไปเจอ
ใช่แล้วก็มาเจอที่
ไม่เขาพามาเพนกวินก่อนแล้วทีนี้ก็ให้รู้ที่ก่อนทีนี้ก็ไปถ่ายไปไหนก็ไปแล้วที่บ่ายสองก็มาดู ลิงหิมะ นะเขาก็บอกมันจำศีลกันหมด
ลิงหิมะนะคะเนี่ย
หมูป่าก็มีข้างล่าง โอ้โหเหม็นขี้ใช่ไหม
โหยหนาวอ่ะ ไปเมื่อกี้ดูลิงแล้ว โอ้ยหิมะตกโคตรเยอะ ดูตรงไหนเป็นตรงไหน โอ้ยหิมะตกอย่างเยอะ โอ้ยหิมะตกแบบเยอะมาก โอ้ยลื่นอ่ะไม่กล้าเดินแรงเลย ตรงไหน นี่หมีโพล่า ดูดิ หมีโพล่า ไหนคนอันไหนหมีเนี่ย หมีโพล่า เฮ้ยนี่ไง ดูดิ มันเดินไปเดินมามันน่าจะ หนาวเฮ้ยมาแล้วเสือเฮ้ย โอ้ยตัวเบลเลอร์เลย ไปนู่นละ กว่าจะเดินวนมาอีกรอบนึงรอสักครู่ มายัง
เอ้ยเห็นอยู่นะเนี่ยใส่กล้องธรรมดาเห็นหิมะอยู่เนี่ย
เออ
เริ่มตกหนักแล้ว
แล้วถ้ากล้องใครอะไม่เห็นกล้องกูถ้ากูใส่หมวกก็ไม่มาแล้วมึงมึงตั้งกล้องรอเลย ไหนวะเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยตัวเบลเลอร์เลย ไปดูเพนกวินไปดูเพนกวิน เฮ้ย เฮ้ยเพนกวิน ใจเอ๋ ใจเอ๋ ทำอะไรน่ะโอ้ ทำอะไรอ่ะ เพนกวินหนาวเหรอ เฮ้ยน่ารัก ชุบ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  จะออกตอนไหน นี่นี่เขาได้เวลาเขาเตรียมเข้าตั้งแถวแล้วเนี่ย นี่ดูเขาเดินดิ เดินแบบหนาวอ่ะ คนดูเพนกวิน ดูเพนกวินเยอะเลยออกหรือยัง มายัง
ไม่มา
通常ツアーで牛のはち種類。国は長い距離を集団で歩いて移動します。
ใกล้มามาแล้ว
病気などではなくて、羽の生え変わりの時期、いちねんにいっど羽の生え変わりの時期を迎えているペンギンです。そういった機能がありますが、その羽も使っているうちに防水性保温性落ちてきてしまいますので、新しい羽に生え、カバーのまま一塁の前と
แปดนาที
รอผิดทางแน่เลยอ่ะ
からほどの距離で、大体さ
มันขึ้นทางนี้
ん状態。
ใช่ไหม
ไม่รู้ดิ
それではこの後、ご覧いただくにあたっての注意事項を
เห็นได้ออกทางนี้ไม่ใช่เหรอไม่เคยขึ้น
แอร์บอกว่ามันขึ้นทางนี้แล้วก็ลงมาแล้วค่อยเข้านี่
今から読んでいきます。
งง ด้วยด้วย
你要这死咳嗽怎么办？
เฮ้ย เพนกวินจะมาแล้ว
ถ้ามันหนาวมันจะไม่เดินนะ
ดูมันทำตาดิ
ถอยไปถอยไป こんにちはこんにちは
เร็วๆเดินมา
こんにちは
เร็วๆเดินมา ดูทำหน้า โอ้ตัวนำมีนำมาแล้ว
こんにちは。こんにちは。
เออเดินกันใหญ่เลย
นี
คนเตรียมคนเตรียม่เลย
หมดแล้วเหรอ เฮ้ย
こんにちは。
ใส่กำไรซะด้วยนะ
แท็กติดแท็ก
เดี๋ยวเราไปดักตรงนู้น
คนเยอะมาก กลับขึ้นบนกลับถ้ากลับขึ้นข้างบนนะ ไปหาซื้อของไป
อันนี้ตัว อะไรไม่รู้เว้ยฉี่ ฉี่จ้าดู มาแล้ว
ฉี่หนึ่งตัวหนึ่งไปดมแล้วฉี่ทับอีก
อุ้ย โหตัวเบลเลอร์เลย นี่มันพ่อพันธุ์ไซบีเรียนป่ะเนี่ย
โหดกว่าเยอะ
ใครทำเสียงวะ ดูดิดูดิดูดิ ไหนอะนี่ไง โอ้ยหาว
เฮ้ยเธอเท่มากเลยอ่ะ
ตอนนี้ นะ ร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวรอให้พวกนี้ไปก่อน
นับก่อน แป๊บนึงดูตังก่อน เหรียญนี่เยอะเหลือเกินอ่ะ ต้องใช้ให้หมดเหรียญอ่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบสี่สิบ อ่ะร้อย มาร้อยห้าสิบ
แบงก์ก็ได้นะแบงก์เล็ก
นะ
ถ้าไม่พอก็หมื่นแบงก์ก็ได้
อ่ะตัวเองหยิบมา
เนี่ยมันมีวิธีบอกอยู่
มา อันดับแรก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม หนึ่งร้อย หนึ่ง สาม
ใช่สามสิบแข็ง
ร้อยห้าสิบนี่ไง ก็อันนี้ นี่น้ำชาอุ่นด้วยอ่ะไม่ใช่ชาเย็นนะ นี่ ได้แล้ว พี่โอกินมาอันนั้นเย็นไหม
อากาศสวนสัตว์นะครับ มาดูเดียวสวนสัตว์กัน
บุฟเฟ่ขาปู บุฟเฟ่ชาบู and ขาปู มา
กล้องมาถ่ายให้
ถ่ายแล้ว
ถ่ายรูปไหม
ตัวเองกินเลยอ๋อรูปเหรอ มันก็ไม่ใช่ขาปูอย่างเดียวด้วยนี่ อ่ะเดี๋ยว
ใส่ทีเดียวหมด
อืมเค็มปีเลย
ไม่หวานนะ
ลูกปูบ้านเราไม่ใช่หรอ อืมมันรีวิว
เดี๋ยวเวลาเราหักปูเราหักข้างบนคอนะคะ
เขามีอะไรให้บ้างอ่ะที่ตรงนั้นอ่ะ น่ะที่บุฟเฟ่ที่เดินไปออก
จะผัก มาชิมก่อน
เอาให้หักอันนี้ก่อน อะไรอ่ะมาหักไปได้ปะ
อืมดีเลย
ไปเต็มเว้ย มีข้าวไหมอ่ะ ข้าวญี่ปุ่นอ่ะ
มีในหม้อ
เหรอ คนดาลูกไปตักข้าวให้หน่อยนะ ถ้วยหนึ่ง เอากินอีกนะปูแกะให้
Thank you.
ยังไม่ได้ลองชิมชาบูเลยหมดเลยชิมขาปู ทิชชู่มีไหม
ไม่วางไปอย่างแล้ว อืม นี่อร่อย
อ๋อน้ำจิ้มให้เลือกจิ้มเอา จ้า
ก็พี่ดึงออกไปไงที่เขาตักไว้
เออตัวเองตักข้าวให้หน่อยดิ ถ้วยนึง กราบ อืม มันเนื้อมันออกแบบว่าเหนียวหน่อยอ่ะ เนื้อมันไม่เหมือนเหมือนมันปูตัวใหญ่อ่ะ มันกินกับข้าวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะหิว มันสุกฝั่งเดียว งั้นมาลองชิมชาบูดิ นะดูดู โอ้ยดูแป๊บเดียวเดือดแล้วอะ
บาง
ได้ละ จิ้มจิ้มอันไหนนู้
งาอร่อย
มันเสียบๆเว้ย น้ำจิ้มงา อืมเนื้อนุ่มมาก บุฟเฟ่ อืม หัวอร่อยเนื้อนุ่มมากเลยพ่อ อันนี้หมูเลยนะ เดี๋ยวลองน้ำจิ้มอันอื่นมาโชยุปะไม่รู้เนี่ย อืม อันนี้ออกเปรี้ยว
เดี๋ยว เนี่ยเนี่ยดี
ๆอันดำเปรี้ยว แล้วอันเนี้ยทำไมมันให้มันน้อยจังเนี่ยอะไรเนี่ย
กินเหมือนน้ำส้มอ่ะดมดู
อืมเปรี้ยวส้มแสดงว่ากินอันนี้อันเดียว
อืม
มีแค่หมูสองอย่างใช่ไหม
เนื้อแล้วก็หมู แกะกล้ามดู ตอนเย็นมาดูมื้อเย็น
หนึ่ง
โอเค
นี่เมือง
ไอตัวแมวกระโดด
เมือง เดินเดินข้ามทางม้าลาย เออ นี่ห้างเนี้ยมีแต่แบบว่า มีแต่ของกินน่ะอย่างเดียวเลยทั้งห้างเลยอุ้ยโปลิสไปหาโปลิสก่อน เรา โปลิสโปลิส เราเจอโปลิส ถ่ายรูปกับรถตำรวจ เดินชมเมืองชมไม้ชมเมือง เฮ้ยโปลิสเข้ามาซ้อมทำอะไรกันอะ
ตำรวจเข้ามาไล่กลับบ้านมีคนโดนแทงไงเมื่อวานไง ฮอกไกโดลงอะไร
โปลิสโปลิส
ไปถาม
ไม่หาไอติมที่มันเป็นโคนๆนะอยากถ่ายรูปกับไอติมโคนๆอ่ะ
มาเขามาทำข่าวกัน ไม่ใช่คนแทง ไม่ใช่คนโดนแทงแถวนี้เหรอวะ
ตำรวจทำข่าวเอ้ยเจอสำนักข่าวนี่
นู้นนี่เขาถ่ายไอ้นี่อยู่นี่ครับพี่ ใช่ปะเนี่ย
ไปเลยนะ
โอ้ยเมืองสวย
ไอ้นั่นแหละครับนิกะครับ ไม่ใช่ซอยนี้เหรอ ชั้นสองฝั่งนู้น
นี่ไงหอนาฬิกา เอาไง
ไปถ่ายกับอาซาฮีก็ได้นะก้า
อาซา เออเนี่ยฮะอาซาฮีสวยดีวะ
เหมาะกับคนเราเราอ๋อนี่ไง
เนี่ย เนี่ยนิกะ
ป้ายใหญ่ๆทางนั้นเลยดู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 
ต้องขึ้นไปชั้นสองอ่ะตึกนั้นน่ะมะนาวต้องไปตึกนั้นอยู่ชั้นสอง
ไหนอะ อ๋อ นั่นไง
เออ
เออแล้วไปถ่ายจากวิวนู้นลงมา แต่ถ่ายข้างล่างก็สวยอยู่นะต้องถ่ายข้างบนเหรอ
ก็เสยไปไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายนี่นี่งั้นเราอ่ะนะเดินข้ามแยกนี้แล้วก็แยกนี้แล้วก็ไปที่หน้าแมคโดนัลล์
คือข้ามที่ไปแล้วก็ขวาใช่ไหมครับ
ที่หน้าแมคโดนัลล์แล้วกลับถ่ายกลับมาถึงจะสวย
ได้
โอเค
แต่ก่อนที่เราจะไปเราก็ยืนตรงนี้ถ่ายสักรูปหนึ่งไหมติดหอนาฬิกานี่
แล้วเดี๋ยวเราก็ข้ามกลับมาตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเราเดินไปตรง
เอออ่ะโอเค โอเค
เนี่ยเนี่ยแหละห้างเนี่ย
หน้าไดโซ จากไอ้นี่ ที่ไทเกอร์
แต่พี่จะข้ามไปก่อนแล้วพี่จะกดถ่ายให้พวกตัวเองก็ค่อยเดินตามไปนึกออกไหม ใช่
ถ่ายไปแล้ว
อ๋อ
แล้วถ่ายจากนู่นมาเห็นป้ายนี่หรอ
ใช่
เห็นไหม ไปเดินไป
คนเยอะมาก
อ่ามะนาวมะนาวยืนหันหลังไปนู่นไปนี่กะ โอเคหนึ่งสองสาม เอาตรงนี้แหละ <laughs> เอาเขาถ่ายกันตรงเนี้ย
อันนี้มาเที่ยวเมือง ซัปโปโร
เออ
ว่าถ้าเจอไอติมแบบว่าอันนั้นบอกด้วยนะ
ทาโกยากิ เนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายนี่หว่าเนี่ย
ไปไหม
ไปครับ ไปอย่างเดียวนี่ไม่มีใครห้ามใครเลยนะบอกไว้ก่อน
ว่าทำไมเย็นนั่งมือไม่ได้ใส่ถุงมือเอาถุงมือมาป่ะนะ
เออไม่ไหวต้องใส่ว่ะ
ข้ามถนนโนกิอะไรนะไอ้ไม่ใช่อันเนี้ย
โคโคโนะ
เล่าอ่ะชื่ออะไรข้างบนอ่ะ ชื่ออะไรลืม อ่านดูรอสัน
นิกะ
อ๋อนิกะ เอ็มาหัน
ลงมาใต้ดินนะ
เออจะยังยังยังต้องมีใต้ดินอีกนะ
รถไฟเหรอ
ไม่
เฮ้ยไอติมไอติม
มันมีตลาดอยู่ใต้ดิน
พี่เมย์เดินไปไหนนะ ซื้อรองเท้าใช่ไหม
เอ บี ซี มาอ๋อ ลงใต้ดินกันดิ ใช่ครับ
เมื่อกี้นะ
ลง
อ้วนเราทำไมหน้ามันใสนะวะดูดิ พี่เมย์ดูกล้องเห็นไหมหน้าใสมาก
ก็มันฟุ้งฟิ้งในตัว
เลยอ่ะ เออจะปิดแล้วไงมันก็เลย
ไป ไป
มันก็เลย
อ๋อมันจะไป
ครับผม
ไป
ไปใต้ดิน
เฮ้ยถ้าเราลง
หรือว่าจะกินขนมก่อน
เราลงข้างล่างนี่จะกลับถูกไหม
เนี่ยร้านขนมอ่ะใช่ไหม
ก็ตรงอย่างเดียวนะ
เนี่ยร้านขนม
กลับมานี่เหรอ
ใช่ครับ
กลับมานี่
กลับ ใช่ครับ ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าลงซับเวย์ครับถ้าลงข้างล่างอะ
ไม่ใช่ลงไปรถวิ่งแล่นนะไปไหนไม่รู้นะ
เฮ้ยเขามีตลาดอยู่ข้างล่าง
เราไม่ได้เราไม่ต้องขึ้นรถ
ไอติมก็มีเป็นแท่งอยู่ข้างล่าง
เอ้ย เอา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 ไอติมเอาไอติม ไอติมแบบเป็น soft serve อะ
เออถ้าเราก็เดินย้อนขึ้นมาโอเค
เออย้อนมา
เดอะแก๊งชั้นใต้ดิน เดอะแก๊งค่ะชั้นใต้ดิน โอ้ยเจ็บข้อขาไปหมดละ โอ้ยพี่เมย์ทำไมไม่ได้กลับหรอกนะ นี่ โอ้ย
ไม่มีอ่ะ
รถไฟ
สี่เลขสี่
ปักปักกด
นี่ไงถ่ายรูปไว้อยู่นี่ตรงนี้
ตัวสี่
ถ่ายรูปไว้อยู่แต่หาไม่ ก็น่ะเลี้ยวไปก็เจอแล้วน่ะประตู ลงไปเจอเลย ร้าน มันมีทางลงทางนู้นด้วยอ๋อพี่พี่ <laughs> งงไปหมด อย่านะจ๊ะงงวันนี้อยู่ชั้นใต้ดินนะคะ ชั้นใต้ดินชั้นใต้ดิน นี่ ชั้นใต้ดิน อึ๊บ ที่นี่เรียกว่า เออ นี่ป้ายข้างบน
ปิดหมดแล้วอะค่ะ
ส่วนใหญ่ปิด
แล้วก็คืนวันสุดท้าย
โห ดูนู่น ยาวมากเลยอ่ะ แล้วซ้ายขวามีแต่แบบร้านอาหารอะ
เฮ้ยแสดงว่าเขามีเวลาแล้วเนี่ย
รอสันคือร้านเมื่อคืนที่เราเข้าใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เซเว่น มีไหมไอติมไปหาไอติมกันไหมมึงกับกูอะไม่มีแล้วเหรอ
อะไรแล้วปิดหมดแล้วอะ
เก็บหมดแล้วไง
แสดงว่า
ไปกินไอ้นั่นนะที่ทางจะลงมามีร้านขนม
เนี่ยมาดูไอติมในเซเว่น
ขนมปังเหรอเนี่ย
มันก็มีแบบพวกน้ำพวกอะไรไม่งั้นก็ต้องกินมินิมาร์ทแล้วนะ
ต้องถามต้องถามไกด์ว่าเขา
ดูดูคนเพียบเลยตรงนั้นอะสองข้างทางคือมีแต่ <laughs>
เอาเซเว่นนี้เหรอ
เข้าไหมล่ะเข้าไหม เข้าไหม มองหาร้านไอติมไม่มีสักที
อืม
ตามหาไอติมอยากกิน
อืม โอ้ยหอมอะไรวะ หอมเหมือน กุ้งเผา อ๋อ
ระหว่างรอไฟแดงสักลูกสิ เอา เอาหมดแล้วไปเขียวแล้วเขียวแล้ว
อ๋อ คานิโชกุน ไม่กล้าชนหรอกไม่กล้าชนหรอก มีคนไทยกับเกาหลีญี่ปุ่น อ้อ โอ้โหยังมีคนต่ออยู่เลยอะร้านนะ อีซาคายะเนี่ยจะเป็นไก่ย่างหมูย่างเสียบไม้ เซเว่นก็อยู่นู่นนี่
อ่ะแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ซื้อไอติมมา
ไม่อยากกินไอติมอย่างนั้น อยากกินไอติม soft serve
ไอติม
อืมไม่เอา
ช่วงนี้น้ำแข็งละลายนะครับเนื่องจากหิมะตกตั้งแต่ สี่ห้า วันที่แล้วนะครับที่ซัปโปโร ถึงโรงแรม